ตอนนี้เจ้าบ่าวกำลังแต่งตัวอยู่ในรถนะคะ รถ ambulance ค่ะ เจ้าบ่าวรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกอยากจะมาใจจะขาดครับ
เจ็บแผลไหมคะ
เจ็บแต่ใจไม่เจ็บครับ
อ๋อ
ขอบคุณนะคะที่อยู่มาแบบคบกันมาหลายปีมากเป็น10 ปี แม้ถึงกระทั่งวันนี้ก็ยังสู้ไปด้วยกันขอบคุณค่ะ
นี่เดี๋ยวตอนนี้เจ้าบ่าวกำลังแต่งตัวอยู่ในรถนะคะ รถ ambulance ค่ะ เจ้าบ่าวรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกอยากจะมาใจจะขาดครับ
เจ็บแผลไหมคะ
เจ็บแต่ใจไม่เจ็บครับ
อ๋อ ค่ะ
เจ็บแต่ตัวแต่ใจ
VIP มากเลยนะคะ นอนมาเนี่ย
เขาเรียกว่าแต่งงานแบบสบาย
เซอร์ไพรส์นะเนี่ยเซอร์ไพรส์
มาก
เซอร์ไพรส์มาก
ทุกคนมายืนให้กำลังใจกันหมดค่ะ เอา
ใส
ขอบคุณนะคะที่อยู่มาแบบคบกันมาหลายปีมากเป็น10 ปี จนกระทั่งวันที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข แม้ถึงกระทั่งวันนี้ก็ยังสู้ไปด้วยกันขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากการแต่งงานที่ผมได้เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับ ผมไม่คิดเลยว่า ผมจะเป็นกระแสดังขนาดนี้ ก่อนอื่นเลย ผมต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกคำยินดี ทุกคำอวยพร และทุกกำลังใจที่มีให้พวกเราสองคนนะครับ ในตอนนี้ผมได้ออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว มาพักฟื้นอยู่ที่บ้าน และมีอาการแค่ปวดบวมเล็กน้อย แต่ยังไงผมก็ยังอยากจะอัดคลิปนี้นะครับ เพื่อแสดงการขอบคุณ ทุกคนทุกท่านนะครับ
หลังจากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ ในวันก่อนเข้ารับการผ่าตัดและวันแต่งงาน ทำให้รู้เลยว่าทุกเวลาที่อยู่ด้วยกันนั้นมีค่ามากแค่ไหนค่ะ หลังจากนี้เราสองคนก็จะเป็นกำลังใจให้กัน รักกัน และดูแลกันตลอดไป ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้เราสองคนอีกครั้ง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ